ผมศาสตราจารย์นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์นะครับ ก็จริงๆเนี่ยพื้นเพเป็นคนยะลา และมีโอกาสมาเป็นนักศึกษาแพทย์รหัส สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็คงจบคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ก็มีโอกาสได้ศึกษาในแผนกของศัลยศาสตร์ยูโรวิทยานะครับ และได้ไปต่อต่างประเทศอยู่สองครั้ง ก็คือในครั้งที่มีโอกาสได้เรียนการเปลี่ยนอวัยวะนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการเจาะรูเล็กๆนะฮะ การผ่าตัดรูเล็กของระบบของทางเดินปัสสาวะ หลังจากที่มีโอกาสได้ไปฝึกอบรมก็มาเป็นอาจารย์และต่อจากนั้นก็มาโอกาสได้มาเป็นผู้บริหารในระดับผู้ช่วยคณบดี รองคณบดีหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ และได้มาเป็นคณบดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ผมมีความภาคภูมิใจนะฮะที่มาเป็นนักศึกษาแพทย์เชียงใหม่นะครับ ได้ศึกษาเรียนรู้อัตลักษณ์ของนักศึกษาแพทย์เชียงใหม่ เป็นแพทย์ฝึกหัดหรือว่าแพทย์ใช้ทุนนะฮะของศัลยศาสตร์ยูโรวิทยา ซึ่งก็ตรงกับจุดที่มีโอกาสที่จะได้มาต่อยอดในส่วนที่ทำด้านวิชาการ ด้านของการบริหาร ได้เป็นผู้ช่วยคณบดีที่ดูแลเกี่ยวกับการฝึกอบรม และด้านโรงพยาบาลด้านการวิจัย ได้มาเป็นรองวิจัยวิเทศก็มีโอกาสใช้ศักยภาพตรงนี้ ต่อยอดในการได้รับตำแหน่งคณบดี เห็นคณะแพทยศาสตร์ครบรอบ หกสิบ ปี หกสิบห้า ปี และมีการเปลี่ยนแปลงรุ่นสู่รุ่น ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ คนสวนดอกทุกคนนะฮะ อิฐก้อนแรกตั้งแต่ หกสิบ ปีที่แล้ว จน หกสิบห้า ปี แล้วก็จนมาถึงก้อนปัจจุบันที่พวกเราเริ่มกันสร้างกัน ก็ของพวกเราภาคภูมิใจในส่วนที่เป็นคณะแพทยศาสตร์มชครับ ครับก็มีความภาคภูมิใจหลายช่วงชีวิตนะฮะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของการเป็นแพทย์ใช้ทุนของศัลยศาสตร์ยูโรวิทยา ก็มีโอกาสได้ฝึกด้านการวิจัยการบริการและการผ่าตัดที่มีคุณภาพ และต่อยอดไปเป็นผู้บริหารนะครับ ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสผลักดันโครงการหลายอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงของคณะแพทยศาสตร์นะครับ ก็โลโก้โลโก้ของทาง Resident นะฮะที่เราเห็นทุกวันนี้ก็เป็นส่วนที่ผมมีโอกาสได้เป็นส่วนเริ่มต้น และก็ใช้มาจนเกือบประมาณ สามถึงสี่สิบ ปีนะครับ และจุดต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงของงานวิจัย ซึ่งเรามีงานวิจัยร่วมกับต่างประเทศมากมาย จำนวนงานวิจัยที่เพิ่มขึ้นมากมายนะครับ จนมีโอกาสได้มารับตำแหน่งคณบดีก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ มีความภาคภูมิใจนะฮะ ได้มีโอกาสคืนกับสิ่งดีๆให้กับองค์กรนะครับ ในส่วนนี้ผมคิดว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงมากมาย มีการใช้วางกลยุทธ์ในรูปแบบใหม่นะครับ ก็คือ ไอ วิส ต่อด้วย MedCMU ซึ่งพวกเรามีส่วนร่วมมากมาย วันนี้ผมมั่นใจนะฮะว่าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของพวกเรานะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่พวกเราเริ่มสร้างกันและสร้างกันจนพบว่าเป็นโรงเรียนแพทย์ในดวงใจเพื่อยกระดับสุขภาวะของมนุษยชาติอย่างยั่งยืนตามสิ่งที่เราวางไว้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆซึ่งผมคงจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นจิ๊กซอว์คนหนึ่งและพร้อมกับพวกเราที่เป็นจิ๊กซอว์ทั้งหมดในการก้าวสู่วิสัยทัศน์พันธกิจที่พวกเราตั้งใจไว้นะครับก็มีความภาคภูมิใจในส่วนนี้จริงๆครับองค์กรก็ได้รับการประเมินคุณภาพมากมายนะครับด้านระบบการบริหารจัดการก็ ที คิว เอ นะครับด้วยรางวัลด้านของโรงพยาบาลก็ เอ เอช เอ ด้านของสื่อสารองค์กรนะฮะที่พวกเราได้ทำก็คงจะมี Social Award นะฮะที่พวกเราสร้างคือความภาคภูมิใจแล้วก็ด้าน เอช อาร์ ก็มี เอช อาร์ Innovation Award ด้านการศึกษาเราก็มี เอมี่ นะฮะก็คงรางวัลต่างๆคงจะกล่าวไม่หมดนะครับดีใจนะฮะได้รางวัลไปไว้ที่ชั้นหนึ่งของอาคารสุจินโนนะฮะพวกเราได้เห็น ระบบราชการก็มีเกษียณที่ หกสิบ ปีนะครับเราคิดว่าในส่วนที่เราทำงานในราชการก็ทำได้ดีที่สุดและก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่อยากพวกเราภาคภูมิใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำเพื่อองค์กรและก็มีส่วนร่วมกับพวกเราทุกคน ผมเรียนว่าวันนี้ หกสิบ ปีก็คงเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่ถูกกำหนดโดยราชการนะครับแต่เรายังมีสิ่งดีๆที่เราสามารถทำให้ประเทศชาติองค์กรของพวกเรามากมายนะครับก็มีความตั้งใจนะฮะถ้ามีโอกาสหลังการเกษียณก็อาจจะมีการทำหรือว่ามีกิจกรรมต่างๆที่จะมาช่วยเสริมให้คณะแพทยศาสตร์องค์กรของจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าในส่วนของประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นครับนะฮะก็มีโอกาสที่จะทำงานเป็นในตำแหน่งคณบดีถึงปลายเดือนมกราผมยังมีอีกห้าเดือนที่จะต้องทำงานก็ต้องเรียนว่าทุกวันก็ทำงานเต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะครับพี่ๆที่เกษียณในเดือนกันยายนที่จะถึงเนี่ยผมว่าพี่ๆก็ขอให้พวกเรามั่นใจฮะเราเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งและพวกเราเดินไปด้วยกันผมก็มีโอกาสที่จะทำงานต่อเนื่องอีกสี่เดือนก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่อยากทำให้ทุกวันเป็นวันที่มีความสำคัญเป็นวันที่มีคุณค่าแล้วก็อยากให้มีการพัฒนาขององค์กรเต็มรูปแบบในส่วนหลังการเกษียณก็คงจะมาช่วยในส่วนที่ช่วยได้อย่างเต็มรูปแบบก็รักคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รักโรงพยาบาลสวนดอกของพวกเราอย่างยิ่งครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆที่เกษียณราชการในปีนี้เช่นเดียวกันนะครับเราเดินทางมาจนเราถึงอายุเกษียณราชการที่หกสิบปีก็เรียนว่าพี่ๆแต่ละคนก็ยังมีศักยภาพอย่างยิ่งผมคิดว่าเนื่องจากกฎระเบียบที่มันมีการวางไว้นะครับก็อยากให้พวกพวกพี่ๆมีโอกาสได้กลับมาสนับสนุนกิจกรรมหรือองค์กรต่างๆให้มีความเจริญก้าวหน้าแล้วผมคิดว่าน้องที่มาต่อจากพวกเราเราก็คงจะเบียนโอกาสที่จะมีการเพิ่มโอกาสใหม่ๆกลยุทธ์ใหม่ๆที่จะเสริมสร้างกลยุทธ์หรือว่าวิสัยทัศน์พันธกิจของคณะแพทยศาสตร์ของพวกเรานะครับก็ขอให้พวกพี่ๆนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมมั่นใจฮะถ้าพวกเรามีโอกาสที่จะต้องมา ดูแลแล้วก็ต้องมาใช้บริการของที่คณะแพทยศาสตร์ พวกน้องๆจะดูแลพวกเราอย่างเต็มที่ ก็พวกเราขอให้ส่งเสริมสุขภาพนะครับทำจิตใจให้มีความสุขมากๆครับ ในส่วนขององค์กรนะครับ ผมก็คิดว่าองค์กรวันนี้เราเดินมาที่ หกสิบห้า ปี ก็มีความเติบโตรุ่นสู่รุ่น ผมมั่นใจนะครับว่าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พวกเราจะเจริญก้าวหน้าต่อยอดไปเรื่อยๆ ด้วยผู้บริหารที่จะต่อยอดสู่รุ่นสู่รุ่น วันนี้ผมต้องขอขอบคุณผู้บริหารที่ในอดีตที่ผ่านมา ตั้งแต่ ปีแรกๆนะฮะจนถึงรุ่นกลางจนถึงรุ่นปัจจุบัน ทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้คณะแพทยศาสตร์ของพวกเรามีความเจริญก้าวหน้า และพวกเราร่วมกันนะครับ ผมไม่อยากให้พวกเรามี ดี เอ็น เอ คนสวนดอกอย่างที่เราพูดนะครับ แล้วก็ตรงกับวิสัยทัศน์ที่เราตั้งไว้ ก็คือการเป็นโรงเรียนแพทย์ในดวงใจนะครับ ผมก็คงเป็นส่วนหนึ่งจิ๊กซอว์ตัวหนึ่ง ก็อยากให้พวกเราร่วมกัน แล้วก็เป็นจิ๊กซอว์ใหญ่ พลังของพวกเราทีมเวิร์กมีความสำคัญอย่างยิ่ง ขอให้พวกเราร่วมมือร่วมใจกัน มุ่งสู่จุดมุ่งหมายที่พวกเราตั้งใจไว้เหมือนกันครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ผมต้องกล่าวความว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ คนสวนดอกทุกคนที่ทำให้สวนดอกเดินมาถึงวันนี้ครับ